ไม่ใช่ธรรมดานะหล่อพระนะใครหล่อพระเนี่ยบุญเข้าตลอดนะ ลองดูที่องค์หนึ่งเท่าไหร่ หัวท่านจะเป็นผงเป็นน้ำไปนะ หลวงตาหล่อพระตั้งแต่สมัย เจอท่านครั้งแรกนะเพราะข้างหลังกุฏิมันหล่อพระแต่มันมีน้อย ไม่กี่แผงใช้ยางพารา ยางพาราลองคิดดูด้วยหล่อไปสักพักเป็นหนังกระติกแล้ว ขวดละ15 บาทเมื่อก่อนยางพาราเนี่ยนะ เอามาทำเป็น บล็อกแล้วก็เท มันง่ายมากเลยเมื่อก่อนเนี่ยแต่มันต้องทำบ่อยๆไง เพราะนั้นพระหลวงปู่ถึงบูดเบี้ยวเบี้ยวนะ ใหม่ๆพี่ใหม่ๆนะชัด แต่พอสักหลายวันเขาเริ่มเบี้ยวเริ่มบูดแล้วประมาณเนี้ย เพราะนั้นการหล่อพระไม่ใช่ธรรมดามันก็อยู่ได้ไม่นานนะ มันก็ไปตาม แต่พระที่ท่านให้เราทำเนี่ยมันอยู่นานนะเนี่ยขาวๆเนี่ย สีขาวๆเนี่ย รู้เปล่านะขาวๆเห็นนั่นนะ บางองค์แตกนะเป็นแก้วนะข้างในอ่ะ เป็นเพราะอะไรเมื่อก่อนเนี่ย หลวงตาก็หล่อพระเยอะตอนนั้นน่ะ มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ จับขึ้นมาแล้วตกลงพื้นแล้วมันแตก พอแตกปั๊บอ้าวตายแล้วข้างในเป็นแก้วอ่ะเป็นเม็ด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 เลย ในอนาคตมันต้องเป็นแก้วทั้งองค์ละ แน่นอนหลวงตาเชื่อนะ เชื่อนะเพราะทำเองนะ <laughs> เอาจริงๆนี่เรื่องจริงนะแล้วมีหลายสีด้วย มันเป็นบารมีรวมของ หลวงพ่อ พร้อมบริวารเป็นบารมีรวมของ โพธิสัตว์ เป็นบารมีรวมจักรพรรดิ เป็นบารมีรวมของโอ้ตั้งแต่พระเจ้าองค์ปฐม องค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า ลองคิดดูด้วย ผ่านเราตอนทำเราสวดเข้าไปนะ มันเป็นกระแสเดียวกัน มันไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะพูดถึง ใช่ไหม มันต้องเข้าใจ มันต้องชอบ แล้วอานิสงส์มันเยอะ เยอะฮะ ดังนั้นวันนี้เราหล่อพระ เดือนหน้าหล่ออีกไหม ฮะ เอาไว้อีกเดือนนะ สนุกดีนะฮะ <laughs> เอาตู้มีอะไรถาม พอดีมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
อาจารย์ ครับ หลวงตาครับ ช่วงที่เราหล่อพระเมื่อเช้าอะครับ พอเริ่ม พอเริ่มจะหล่อพระครับอยู่ๆก็มีลมเย็นๆพัดมาบริเวณที่เรานั่งสวดมนต์ทำให้สวดมนต์เพลินมากทั้งๆที่ตอนแรกอากาศก็ร้อนไม่มีลมเลย
มาใหม่
เขาถามว่าอยู่ๆทำไมลมเย็นๆถึงพัดมาได้
เอา ก็ใครที่มีความเกี่ยวข้องกับลมขอลมหน่อยที่ เอามา จำไว้ ขอลมหน่อยน้อยๆก็ยังดี
ครับ ที่หลวงตาบอกว่าบุญคือความสบาย อย่างนี้ถ้าเราไปนั่งมองต้นไม้มองธรรมชาติเพลินๆแบบนี้ก็ถือว่าเราได้บุญแล้วเหรอครับ
อดีตที่เคยทำ เข้าใจไหมอดีต
อืม
ที่เคยทำในอดีตมันจะมา ถ้าโกรธเมื่อไหร่ก็ไม่มา บันทึกความโกรธเข้าไป มันไม่ต่อเข้าใจไหม เหมือนตุต่อความทุกข์อะ โดนสาวทิ้งอะ นึกถึงมันก็ทุกข์ทุกข์น้ำตาไหล บุญเข้าไหม ไม่เข้าถ้าตู้มาดูเพลินต้นไม้เนี่ยอารมณ์ดีบุญที่ทำในอดีตมาหมดอะ ชาติที่แล้วถ้ามีก็มา เคยสร้างเจดีย์สร้างอะไรมา แต่ปัจจุบันไม่ได้ เอาปัจจุบันเดี๋ยวนั้นไม่ได้นะมันเป็นธรรมชาติไม่ได้ กับบันทึกความจำต้นไม้ตรงนั้นความรู้สึกตรงนั้นสบายแค่นั้นเอง
แต่ถ้าเดินดูต้นไม้ไปด้วยกำพระสวดมนต์ไปด้วย
บันทึก บุญไปด้วย กระแสจิต กระแสจิตเรากับพุทธมนต์เป็นกระแสเดียวกัน บันทึกกระแสเดียวกัน บันทึกความเคยชิน
หลวงตาครับอันนี้เขาถามว่า อะไรคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดบนโลกนี้สำหรับหลวงตาครับ
ตัวเองฮะ
ตัวเราเองนะครับ
ใช่ น่ากลัวที่สุดเลย จริง ตัวเองเนี่ยน่ากลัวที่สุดเลย ลองไปพิจารณากายหน้าผาก ตัวเองนะน่ากลัวที่สุดอะ
ครับ หลวงตาครับเวลาไปปฏิบัติธรรมที่วัดตาก็จะชอบไปมองคนอื่นว่าทำไมเขาถึง ทำแบบนี้นะมันไม่เหมาะสมไม่สมควร อยากจะปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองที่ชอบมองคนอื่นไม่ดีควรจะทำอย่างไร
อ้าวหลับตาบ่อยๆเวลาสวดอ่ะ จะได้มองไม่เห็นไง ถ้าหลับตาบ่อยๆ สวดก็หลับตาเวลาเดินอย่าหลับนั่นน่ะ <laughs> ลืมตาดู มันเป็นความเคยชินในอดีต ลองพิจารณาตัวเองเราชินเรื่องอะไรเรารู้นะไม่มีใคร โกหกใครไม่ได้หรอกโกหกคนอื่นได้นะโกหกตัวเองไม่ได้ไอ้ชินตรงเนี้ย รู้ ตุ๊ไม่มีครอบครัวไม่รู้หรอก นะ ลองไปลองมีครอบครัวมีเมียดู <laughs> แล้วจะรู้ว่าความเคยชินมันเป็นยังไงประมาณนั้นแหละ
ทำไมความเคยชินมันถึงแก้ได้ยากยากครับหลวงตา
ก็มันทำบ่อยๆไง มันทำบ่อยๆมันกินบ่อยๆมันเสพบ่อยๆจากรูปรสกลิ่นเสียงทางตาหูจมูกลิ้นกายไง มันชินไง เพราะนั้นพระบางองค์เนี่ย ไปเจอ เคยเป็นคู่มาหลายร้อยชาติเนี่ย โอ้เห็นไม่ได้นะนะตุ มันอยู่ไม่ได้เลย ไม่เห็นเป็นทุกข์ทันทีเลยทั้งสองคนนั้นนะ เพราะมันอยู่ลองคิดอยู่กัน ชาตินึงทั้งชาติไม่ได้ไปไหนอะ แล้วอีกร้อยชาตินะ โอ้ เห็นกันไม่ได้แล้วฮะ เพราะนั้นตู้อย่าไปมีคนเดียว มีเยอะๆ เข้าใจไหม โพธิสัตว์เขามีเป็นโหล มีเป็นพัน ประมาณนี้นะ เฉพาะครอบครัวลูก บิดามารดาญาติเนี่ยก็กว่าจะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้ากับเนี่ยพวกญาติเนี่ยทั้งนั้น นะหลวงตาเคยนอนคิดนะ จริงๆเรื่องจริงเลยนะ
ครับ
สมมติว่าตัวปรารถนาเป็นพระเจ้าวิริยะธิกะนี่ยาวมากเลยอ่ะ คนที่ไป ตามตู้ได้ถ้าไม่ลานะ ญาติหมดเลย เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเมียเป็นหลานเป็นเหลนหมดเลยทั้งหมดน่ะ ก็กว่าจะตรัสรู้ลองคิดดูด้วยโหนั่นนะ60 70อสงไขยนะลองคิดดูเลย มันไม่ใช่คนที่เกี่ยวข้องมันเป็นไปไม่ได้หรอก
อืมครับ
แค่องค์ปัจจุบันเนี่ยปัญญาธิกะแค่20เนี่ยก็ยังญาติทั้งนั้นเลย เราย้อนไปดูพระไตรปิฎกหรือย้อนดูในสิ่งที่ทำไว้เนี่ย อสีติทั้งหมดนะที่ช่วยเหลือเกื้อกูลท่านนะ คือเมียท่านหมดเลย
โอ้ มีเมียเยอะ
ใช่ ก็ถูกแล้วเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมานั่นนะอยู่งั้นน่ะในวงเขานั่นแหละ มันถึงเห็นกันมันชอบกันหมดเลยไง
ๆครับ
ทั้ง พระทั้ง ชีทั้งอะไรเนาะสมัยก่อนพูดถึง คือความเกี่ยวพันไง ถ้าไม่เกี่ยวเนี่ย ตู้ไป เทศให้เขาฟังเขาไม่ฟังหรอก อบรมเขาไม่ฟังแน่นอน
อืมครับ
จริงนี่เรื่องจริงนะจะบอกใครนะนะ จริงนี่เรื่องจริง สภาพของความเป็นจริง <laughs> มันมีมากกว่านั้นเรื่องของโพธิสัตว์นะ แต่เรื่องของพระอรหันต์ไม่ต้องคิดอะไร
ครับ
ดูตัวเองพอแล้ว ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นถ้าใจไม่เกิดอะ แต่ถ้าเป็นโพธิสัตว์ต้องกระจายความรักไปทั่วแผ่นดิน
โอ้
อ้าวก็ถูกแล้ว มันต้องช่วยเหลือเกื้อกูลในอนาคตนะเราทำคนเดียวไม่ได้นะ
ครับ
อ๋อ เวลามีทุกข์ตายแล้วกูจะไปหาพึ่งใครไม่รู้จักใครเลยนะไม่ได้ เพราะนั้นตื่นมาเห็นจุ้งจิ้งจกต้องยิ้มแล้ว
ครับ
สวัสดีคุณจิ้งจกช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นในอนาคต
อืม
จิ้งจกมันจะเกิดเป็นคนมันช่วยเราได้
อ๋อ
มันแนะนำว่าอย่าไปฆ่าสัตว์นะวันนี้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
จิ้งจกตุ๊กแกหมาเหมือคนอะไรวิญญาณเนี่ย นี่คือ <laughs> นี่คือโพธิสัตว์
เวลามีพวกเยอะเกิดมาสร้างบารมีก็จะทำอะไรได้ง่าย
โอ้โหง่ายฮะ
แต่คนที่จะมาช่วยเราสร้างบารมีหลวงตาส่วนใหญ่จะเป็นญาติเราหมดเลยเหรอครับ
ญาติทางนั้นนะ ลูกโซ่มันเป็นลูกโซ่ มันมาจากหลวงปู่ หลวงปู่ก็มาจากโน่นนะพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆโน่นนะ แล้วก็มาที่เรา แล้วก็มาลูกหลานเหลนเราเวลาเราขอบารมีท่านเนี่ย ลูกเราก็จะขอเราอีกที <laughs> ลูกของลูกมันจะขอไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้คืนหรอกลูก มันไปเรื่อยๆมันเป็นพันเผ่าพันธุ์ มันต้องพิจารณาเรื่องพวกนี้ ถ้าจะ ปฏิปรารถนาเป็นใหญ่จริงๆ
อย่างทำไมเรื่องของโพธิสัตว์ล่ะครับหลวงตาทำไมถึงไม่ค่อยมีใครออกมาสอนกันครับ
อ้าว ก็มันมีในโลกเนี่ย สันจริงไว้ในโลกเนี่ย เราฝึกเราก็รู้ ท่านจึงบอกเองอยากเป็นโพธิสัตว์เองก็ไปคุย ก็ไปเป็นคุยกับโพธิสัตว์ท่านดิ เยอะแยะเมืองไทย ถ้าเองอยากเป็นพระปัจเจกก็ไปคุยกับท่านนะ เดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟัง <laughs> ถ้าเองอยากเป็นพระอรหันต์เองก็ไปดิท่านบอก นะยุคนี้มันมีหลากหลายไง ทุกจะไปไหนล่ะ
หรือถ้าเรายังไม่รู้เราก็ต้องลองไปคุยดูก่อนสามอย่างว่าเราชอบแบบไหน
หรือไม่ก็สวดมนต์ก่อนใช้ความรู้สึกเอา <laughs> ใช้ความรู้สึกจนมันเบาเนี่ยจะมีความรู้สึกอยู่ หรือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยผมก็ต้องฝึกแล้ว คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวตายแล้วไง ไม่รู้ว่ากูเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ยคือก็ต้องเตรียมตัวตายแล้วไง
ครับ
เอากูตายแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวโลกมันกินกูเนี่ยกูต้องหนีมาจากมันแล้ว ใช่ไหม การจะหนีจากมันคือก็ต้องฝากจิตเนี่ยไว้กับกรรมฐานไว้กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้กับคลื่นที่มันเยอะๆในโลกเนี่ย มีอันตรายไหมไม่มี แล้วค่อยรู้ว่าที่หลังกูจะไปไหน เอาก็ถูกแล้วล่ะ
คือจะตายให้มันเท่ๆหน่อย
ใช่ ไม่จะตาย <laughs> ไม่จะธาตุมันบีบแล้วกูจะไปไหนไม่รู้ไม่ได้ฝึกไว้ เอาไม่ได้ฝึกไว้ ธาตุมันบีบมา แล้วจะไปไหนอ่ะก็ไปตามอารมณ์สุดท้ายนั่นน่ะ
คือถ้าเราชินแบบไหนอารมณ์สุดท้ายเราก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับหลวงตา
รวมนะตัว รวมนะฮะเวลาเราฝึกเนี่ยมันรวมนะ มันบันทึกทุกวันนะ
อืม
ถึงจะบางคนถึงจะสวดน้อยอ่ะ ภาวนาน้อยหรือบันทึกน้อยเนี่ยก็บันทึกนะ บันทึกทุกวันน่ะ
มันสะสมครับ
ที่ทำ ใช่ ทั้งหมดเลยแหละกรรมทั้งหมดนะทั้งดีหรือไม่ดี ทั้งความเพลิดเพลินใจดีใจเสียใจเนี่ยบันทึกหมดแหละ อันไหนมันจะมากกว่ากันนะเนี่ย และอารมณ์สุดท้ายเนี่ยมันจะไปคลื่นไหนกันนั่นเอง มันจะไปคลื่นไหน เพราะนั้นเวลา เรียนเนี่ย เวลาฝึกท่านให้ไปฝึกโรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลคนนะมัน ใครจะตายเยอะไง ที่อื่นมันไม่มี โรงพยาบาลมันมีคนใกล้ตายแล้วคนเกิด <laughs> เอาไปฝึกตรงนั้น ใช่
หลวงตาครับสวดมนต์มา5 ปีครับเพิ่งเคยฝันเห็นหลวงปู่ครับแบบนี้หลวงปู่จะมาสื่อว่าอะไรหรือเปล่าครับ
อ้าวก็ถูกแล้ว เองไปไหนมาตั้ง5 ปี ไม่ได้เจอข้าเนี่ยโชคดีแล้วเนี่ย
ต้องถามว่าทำไมนานจังสวดมาตั้ง5 ปีเพิ่งจะมาเจอหลวงปู่
ลูกศิษย์หลวงพ่ออยู่คนหนึ่งแต่เขาเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้
ครับ
กลัวจะสัมผัสท่านได้ใช้เวลา8 ปี ไปวัดบ่อยมากนะเสาร์อาทิตย์ไปนะ สวดมนต์ก็สวดภาวนาก็สวดนะ ใช้เวลา8 ปี เสียดายเลยเขาเปลี่ยนร่างมาแล้วถ้าเขาไม่เปลี่ยนอาจจะมาให้คุยให้ฟังอ่ะเพราะเหตุไร
นั่งสวดมนต์มองภาพหลวงปู่อยู่ อยู่ๆก็รู้สึกเหมือนหลวงปู่ยื่นมือมาเอานิ้วมาจิ้มที่หน้าผาก
เอาเลยหลวงปู่เสกเลย เสกหนูเลย รวยรวยว่างั้น เอาถ้าฉลาดเขาก็อย่างนั้นแหละพอท่านชับแล้วก็เอาลงทุกอย่างหลวงปู่ <laughs> เอา สมัยก่อนเวลาเห็นพระนะนิมิตเห็นพระบอกเราก็ไม่รู้ เราบอกเอาเองทำไมไม่กราบล่ะ เนี่ยพอเห็นเราก็นึกกราบเอา ก็อย่างนี้แหละ
หลวงตาครับการที่เราอย่างนึกไปกราบกับการที่เรากราบเองด้วยกายครับมันต่างกันยังไงครับ
ถ้าไปนะครับเสียเวลา ถ้านึกมันได้เยอะ ตู้นั่งนึกไปกราบองค์ไหนก็ได้เยอะไง ถ้าตู้จะไปกราบองค์อีกองค์หนึ่งตู้ต้องเดินทางไปไง กลัวจะถึงวัดท่านใช่ไหมจะไปกราบท่านนะ ใช้เวลานาน แต่นั่งนึกก็ถึงแล้วไง เอาไงดีอ่ะ ไอ้ที่ไปคือไปเที่ยวด้วยไง ไปดูวัดท่านเป็นยังไง ท่านเป็นยังไง
คือต้องไปก่อนอย่างแรกให้เราจำภาพท่านได้เกี่ยวไหมครับ
ดีฮะใช่
ครั้งต่อไปก็นึกเอาไม่ต้องไป หลวงตาครับ ถ้าเรานำรูปหลวงปู่ครับไปไว้ในบ้านของคนที่เขาไม่สวดมนต์ไหว้พระ เขาไม่ศรัทธาในศาสนาครับ แบบนี้จะพอช่วยให้เขาเปลี่ยนแปลงได้บ้างไหมครับ
ได้อยู่นะถ้าเขายอมรับ เขาจะให้เราติดหรือเปล่าล่ะ ใครจะให้ติดเดี๋ยวจะไปติดให้เลยตอนเนี้ย บ้านไหนก็ได้
คือแค่เราไปติดรูปหลวงปู่
ใช่ รูปท่านเป็นรูปที่หมุนเวียน คลื่นบุญท่านเวียนตลอดอะ รูปเนี้ย รูปเป็นรูปเล็กรูปน้อยรูปใหญ่ก็ตาม บารมียังไม่รวมอะ เผลอๆท่านจะคุยกับมันนั่นนะ คนในบ้านนั้นนะ ปัญหาเขาจะติดให้เราหรือเปล่าล่ะ
สวดมนต์อยู่ในห้องคนเดียวสักพักเหมือน ตัว ชาชาครับแล้วเสียงก็เริ่มเปลี่ยน รู้สึกตัวแต่ควบคุมตัวเองไม่ได้ครับหลวงตา
เอาเพื่อนมาสวดแทน
เพื่อนมาสวดแทน
คนละครึ่ง เอาเพื่อนกันไงเพื่อนซีไง ก็คนละครึ่งไงตุ ใช่ โลกวิญญาณที่เป็นเพื่อนกันนะคนละครึ่ง เสียงมันจะเปลี่ยน บางคนเปลี่ยนไปหลายเสียงด้วยเพราะเพื่อนเยอะ เป็นเด็กมั่งเป็นคนแก่มั่ง เป็นสาวมั่งเป็นหนุ่มมั่งประมาณนี้
แล้วอย่างนี้จะเป็นอันตรายต่อธาตุขันธ์เราไหมครับหลวงตา
ไม่ใช่เป็นอันตรายอะไรไม่มี เขาไม่ได้มาทำร้ายเราเนี่ย
คือถ้าแฝงเขาจะได้บุญเยอะกว่าที่เขามานั่งสวดข้างๆเรา
ใช่
อ๋อแ
เปอร์เซ็นต์ได้มากกว่า
ต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกวิญญาณจะแฝงเราได้
อ้าวไม่รู้จักก็จะแฝงได้ไงหรือไม่เราไม่ยอมรับนะมันไม่มา ไม่ได้ หรือไม่ก็เจ้ากรรมนายเวร ทุกเคยไหมเวลาเดินไปไหนนะปวดหัวมั่งปวดขามั่งปวดอะไรมั่งเนี่ย นั่นแหละ บางทีเขาเตะขาเรา แต่เราว่าควบคุม จิตเราควบคุมอยู่เนี่ย เราก็เจ็บที่จิตแต่ขาไม่เจ็บ มันรู้สึก แสดงว่าเจอพวกเคยเตะเขาไว้ ไม่ถึงกับฆ่า <laughs> วิญญาณ เข้าใจไหมท่านให้แผ่ไปไหนไปแผ่ ถ้าเราพิจารณาในชีวิตเราเนี่ยจะรู้นะพวกนี้ เพราะวิญญาณพวกนี้มันไปจากมนุษย์ วิญญาณบางทีเราก็ไปเคยไปด่าไปว่าไปจีไปฆ่าไปทรมานอะไรประมาณนี้ ในอดีตเนี่ย พอมันเจอกันเนี่ย เราไม่มีอะไรคุ้มครองอะไรประมาณนั้น มันอาจจะ กระทืบเราได้อยู่ เราก็จะเจ็บ อยู่ๆเอ๊ะทำไมเจ็บ
หลวงตาครับ คนที่ขี้หงุดหงิดขี้รำคาญเห็นอะไรไม่ถูกใจก็จะบ่น เราจะแผ่ให้คนประเภทนี้อย่างไรดีคะ เพราะถ้าเราอยู่ใกล้ๆเขาก็จะพาให้เราอารมณ์ไม่ดีไปด้วย
ไม่ได้หรอก แผ่ให้ญาติเขา ที่เป็นผีเป็นวิญญาณนั่น เป็นเทวดานั่น ต้องบอกเขา
ถ้านั่งสมาธิแล้วนิมิตเห็นพ่อเหมือนมีภาพซ้อน อยู่ที่ตัวเองหนึ่งภาพคล้ายๆกับ ม้าครับ ซ่อนที่ตัวของพ่ออยู่ ไม่แน่ใจว่าภาพที่เห็นเป็นอดีตหรืออนาคต เพราะตอนนี้พ่ออายุมาก แล้วก็สุขภาพไม่ค่อยดี เลยกังวลว่าพ่อจะตกภูมิค่ะ จะมีวิธีช่วยอย่างไรได้บ้างคะหลวงตา
ก็แผ่ให้เขาบ่อยๆดิ เวลาสวดกับแผ่ไป
ครับ หลวงตาครับ อย่างรูปลักษณ์ของพระพุทธเจ้าครับ เราสามารถนำไปบรรจุใต้ฐานได้หรือไม่ เพราะมีคนบอกว่ามันไม่เหมาะสม
ฐานไหน
ฐานพระครับ
ได้ทำไมจะไม่ได้ พระพุทธเจ้าอยู่ในฐานพระเยอะแยะไป ที่ท่านประมาณได้เนี่ยนะอยู่ในดินแล้วเหยียบอยู่เนี่ย ในโลกนั้นมีทั้งดีและไม่ดีในโลกเราเนี่ยเราเหยียบอยู่เนี่ย เข้าใจไหมทุก แม้แต่เราเวลาคิดดี ไอ้ที่ไม่ดีมันก็ไม่มา ใช่ไหม ถ้าคิดไม่ดีไอ้ดีมันก็หายไป <laughs> ดีหรือไม่ดีอยู่ที่เราเพราะพื้นโลกอะไรก็ตามอะ มันมีทั้งดีและไม่ดี รูปลักษณ์ของพุทธะเป็นรูปลักษณ์ที่รวมแล้ว ไม่มีอนาคต ไม่มีอดีต เป็นปัจจุบัน เป็นแก้วเป็นปัจจุบันต้องเข้าใจนะ
หลวงตาครับ ลูกสาวเหมือนจะเป็นลานบินนะครับ เวลาสวดมนต์แล้วมักจะมีวิญญาณมาแฝงตลอด พอสวดเสร็จก็ไม่ยอมออก ต้องคุยบอกให้น้อมหลวงปู่บางทีก็นานเป็นชั่วโมงเลย ให้นึกถึงบุญสักพัก กว่าจะออก ทำยังไงให้ลูกสาวไม่เป็นแบบนี้ครับ
มันก็ยากนะพูดถึง ต้องนึกถึงหลวงพ่อ แต่วิญญาณเขาก็ช่วยเราได้นะบางอย่าง ต้องบอกเขาว่า มาเอาบุญนะอย่าให้เดือดร้อนนะเรื่องเงินเรื่องสตังค์ เราบอกเขาทั้งหมดนะวิญญาณที่เข้าเข้าออกออกนะ เอามันเอาสตังค์มา ให้หน่อยประมาณนี้ แล้วก็มาเลยจะมาแฝงไงก็แฝง